อาจารย์ไง
โอ้เสื้อสีชมพู ดูขานิดหนึ่ง
เอ้าเสื้อก็สีเขียวเลยลูกเสื้อเสื้อคนละสีหน่อย
เนี่ย อาจารย์ไง ด็อกเตอร์
จากอาสีชมพูอ่ะ
ราชที่พี่น้อง
เอาเสื้อสีชมพูเหมือนแม่เหรอลูก
ใช่ค่อยสวยดี
แต่ตัวหนูคบอยู่อยู่ แฟนก็ต้องซื้อมาดอก
ค่อยสวยดี
ก็ต้องซื้อดอกนี่แล้วมันใส่แล้ว
เออ อืมอืมอืม
สบายสบายแล้วบาดมัน มันอันนี้ครับมันได้ถ้าย้ายแผนไปนี่มันก็ไปน้ำกันไหมซื้อปุ๋ยซื้อหยังก็ง่ายไหมนาย
อืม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 
ขับเองวะ ผู้เฒ่าขับเองวะ
อืมครับเอง
โอ้ เจ๋งแท้
เออขับเองแหละเนาะ
อย่าดู
ขับง่ายคือหยังนี่
ค่ะ
มันบ่ควมเป็นไม่ย่ายนาย
อ่า
แลนลิกลิก
นี่ละจูนี่ก็เล่นอยู่นี่ละค่ะ วาดรูประบายสีอยู่นี่ละกับแม่เพิ่น
เออ วันแม่ที่บ้าน
เพิ่น อยู่บ้านค่ะ